สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ อะไรที่ดีๆก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Swords 6 ไม้เท้านะคะ High Priestess ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี 6 ถ้วยนะคะ 3 ไม้เท้า 4 เหรียญ Hermit 7 ดาบนะคะ Page of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้าย Star เป็นพลังงานโดยภาพรวมที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แต่ว่านะมันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้คุณต้องเผชิญอยู่บ้าง ก็ขอให้อดทนนะคะ อดทนมีความเพียรพยายามนะมีความตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆ ก็จะทำให้คุณนะผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ แล้วสุดท้ายแล้วนะคุณก็จะสามารถคว้าความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณได้นะ ดังไพ่6ไม้เท้านะคะ กว่าจะได้อะไรมานะชีวิตคุณนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะต้องอดทนต้องพยายามต้องลงมือทำอยากได้อะไรนะต้องลงมือทำถึงจะได้สิ่งนั้นมาครอบครองนะคะ เป็นราศีนะที่เวลาจะลงมือทำอะไรแล้วขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะมีความหนักแน่นหรือมีความกล้าหาญในการคิดในการ จัดการสิ่งต่างๆนะคะนะอย่าโลเลอย่าเลาะแหละนะทำอะไรทำจริงก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำได้ ใครที่ทำอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยนะเป็นทหารตำรวจเป็นอาสาสมัครที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะก็จะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบนะอาชีพของคุณจะเป็นที่ยอมรับนะหรือมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นในหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่นะคะหรือการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องนะยึดหลักของเหตุและผลนะคะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะถ้าเราตัดสินใจด้วยความถูกต้องนะความถูกต้องมันก็ถูกต้องอยู่เสมอเราจะไม่นึกเสียใจเลยนะคะนะก็ขอให้ตัดสินใจนะด้วยความถูกต้องก็จะเป็นผลดีนะกับชาวราศีมังกรนะคะชีวิตของคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันนะชีวิตคนเรานี่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวนะคะนะต้องแข่งขันต้องต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะบางท่านอาจจะกำลังเป็นช่วงพิสูจน์นะคะความสามารถอาจจะกำลังถูกประเมินผลงานนะเพื่อปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะได้ขึ้น ตำแหน่งหรือเงินเดือนขึ้นนะคะก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะคุณจะได้รับรางวัลแห่งความขยันรางวัลแห่งความสำเร็จหรือท่านใดนะที่ทำงาน เป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานราชการก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะก็จะมีเรื่องดีๆนะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือหากใครที่กำลังหางานทำนะมองหางานใหม่ๆที่มันเหมาะสมกับคุณก็มีโอกาสได้เจอนะเจองานที่ใช่เจองานแล้วเฮงปังทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นในสายงานนั้นๆนะหรือได้ทำงานที่มันตรงกับสายที่คุณเรียนมาก็ได้นะได้ทำงานที่คุณชอบที่คุณถนัดเวลาที่เราได้ทำในสิ่งที่ชอบมันก็จะทำให้เราทำผลงานนั้นออกมาดีแล้วก็มีความสุขไม่เครียดด้วยนะคะเป็นราศีที่มีเสน่ห์นะมีออร่ามีแต่คนสนใจคุณมากมายอาจจะด้วยความสามารถด้วยศักยภาพของตัวเราที่จะมีคนเข้ามาอยากรู้จักกับเราหรือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเมตตาเอ็นดูเราก็ได้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านแฟชั่นเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะพวกสถานเสริมสวยความงามต่างๆนะก็จะประสบความสำเร็จหรือทำงานทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าการสร้างตัวตนก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มีคนรู้จักนะสินค้าของเราหรือรู้จักตัวคุณมากขึ้นก็ได้นะคุณจะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเซนส์ที่ดีนะในการมองสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทะลุปุโปร่งซึ่งเซนส์ของคุณเนี่ยมันก็มาจากประสบการณ์มาจากการเรียนรู้หรือบทเรียนที่คุณได้เจอมานั่นแหละนะคะที่มันจะหล่อหลอมทำให้คุณนะมีประสบการณ์ที่ดีหรือมีความเข้มแข็ง สามารถที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์นะหรือมองการไกลในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้อย่างทะลุปุโป่งนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะได้ไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องราวในอดีต อาจจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่เราเคยมีความรู้สึกดีๆกับสถานที่นั้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้เจอคนที่เรารู้จักในอดีตนะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนที่เราเคยรู้จัก คนที่เราเคยทำงานด้วยนะหรือคนที่เราเคยมีความรู้สึกดีๆด้วยในอดีตก็ได้นะหรืออาจจะหมายถึงการได้ไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะได้ข้อยุตินะเพื่อเราจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆที่มันดีมากขึ้นนะบางทีเราก็ต้องจบจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่มันเหมาะสมกับตัวเรามากขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณมันกำลังเติบโตก้าวหน้าในทิศทางที่ดีชีวิตกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้วยจังหวะชีวิตนะมันกำลังจะหมุนเวียนนะวนมาหาคุณ ดังนั้นถ้ามีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาก็ขอให้ตอบรับโอกาสดีๆนั้นไว้นะคะ แม้มันอาจจะเป็นโอกาสเล็กๆที่ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้ดูเยอะอะไร แต่ก็อย่ามองข้ามนะ เพราะว่าโอกาสเล็กๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาอาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าก็ได้นะคะ เป็นราศีที่จะมีโชคลาภจากการเดินทางนะหรือโชคลาภจากการขยับขยายหรือการที่เราทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกิดความโชคดีเกิดความสำเร็จหรือเป็นราศีที่กำลังจะโกยเงินนะโกยความสำเร็จก็ได้นะคะ เรื่องการเงินนะก็ถือว่าโดดเด่นดีมากๆ มีโอกาสที่จะ ทำเงินหรือสร้างรายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสในเรื่องของการทำเงินมากมายนะคะ ที่จะ ถูกหยิบยื่นนะเข้ามาหาคุณ ก็เป็นช่วงที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงระยะเวลานี้ ได้เงินจากความขยันนะจากความมานะพยายามของเรา ถ้าขี้เกียจนี่ไม่มีเงินเข้ามานะคะ ดังนั้นนะช่วงนี้ขอให้ชาวราศีมังกรขยันเข้าไว้นะคะ ความขยันของคุณในวันนี้ก็จะนำพาคุณนะไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยในภายภาคหน้านะคะ มันเกิดจากผลของการกระทำของคุณเองนะถ้าคุณมีความขยัน มีความเพียรพยายาม มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ก็จะนำพาคุณนะคะไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นช่วงที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ได้ทำในสิ่งที่มันอาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับคุณ อย่างเช่นเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญที่เป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่ถ้าคุณลองเปิดใจที่จะลงมือทำงานนั้นนะคะ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความก้าวหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่มีความรู้ความสามารถหรือการทำงานบางอย่างทำเพียงลำพังไม่ได้นะ ต้องไปขอคำปรึกษานะ ต้องไปขอคำแนะนำจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ งานนั้นถึงจะประสบความสำเร็จได้นะ บางครั้งบางคราวเราก็อย่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปนะคะนะความมั่นใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแหละ แต่ถ้ามั่นใจมากเกินไปนะมันก็อาจจะทำให้เราพังได้นะคะ ก็อยากให้ชาวราศีมังกรนะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง เวลาที่ใครมีมาแนะนำนะหรือมาเตือนเราสอนเราอยากจะให้รับฟังด้วยความยินดีนะคะ มันเป็นประโยชน์นะที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ เป็นราศีนะที่ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น อะไรที่มันไม่ดีมันก็จะหลุดพ้นออกไป หรือหากคุณกำลังเผชิญกับสิ่งเลวร้ายนะเผชิญกับศัตรูหมู่มารคนที่จ้องจะทำร้ายเรา เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะอาจจะด้วยนะเป็นราศีที่ดวงแข็งนะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลยนะด้วยผลของการกระทำดี คิดดีทำดีของเรานี่แหละ ที่จะทำให้คุณผ่านพ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ ชีวิตมันอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่บ้าง แต่ถ้าเราคิดดีทำดี เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้เสมอนะคะ เรื่องความรักก็ค่อนข้างสดใสนะ โดยเฉพาะคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอรักที่ดีนะคะ เจอรักที่จะทำให้คุณมีความสุขนะ หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เรียนรู้นะ เข้ามาให้เรามีความสุข มีสิ่งฮีลใจดีๆ ที่จะทำให้เรามีความสดชื่นแจ่มใสเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะนะเป็นช่วงที่คนโสดดูหัวใจจะกระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้น หรือคนมีคู่นะ คนที่มีแฟนแล้ว ความรักก็ดูเป็นสีชมพูเลยทีเดียวนะคะ เป็นคู่รักที่มีความสุขนะ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยามสุขก็สุขด้วยกันนะ ยามลำบากก็ลำบากด้วยกัน เป็นคู่ที่จะร่วมสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันนะ เป็น ช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคนมีคู่นะคะ แต่ก็นะสำหรับชาวราศีมังกร อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย บางทีทำงานหนักมากเกินไปนะร่างกายเราอาจจะทรุดโทรมได้ ระวังโรคออฟฟิศซินโดรมที่มันมาจากการทำงานหนักนะคะ หรือความเครียดที่เราอาจจะจริงจังกับการทำงานมากเกินไปนะเครียดมากมันก็พลอยทำให้นอนไม่หลับพักผ่อนน้อยไปอีกนะคะ ก็ต้องพยายามปล่อยวาง แล้วก็ ไปหาเวลานัดเพื่อตัวเองบ้าง คือมีเวลาสำหรับตัวเองในการที่จะมีความสุข อาจจะพาตัวเองไปเที่ยวไปทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบ ไปรับพลังงานดีๆนะเพื่อที่จะได้ กลับมาทำงานอย่างสดใส แล้วก็มีพลังงานชีวิตที่ดีมากๆ อาจจะได้ passion ได้อะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามา ต่อยอดในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ และนี่ก็คือ คำทำนายนะสำหรับชาวราศีมังกร ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญนะคะ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ